สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ก็หมดเทอมหนึ่งของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะจะเห็นว่าลูกๆของท่านคงจะได้มีพัฒนาการมากมายเลยนะคะทั้งน้องๆอนุบาลแล้วก็น้องแล้วก็พี่ๆประถมนะคะหนึ่งเทอมที่ผ่านมานั้นนะคะนอกจากการเรียนการสอนที่เข้มข้นที่คุณครูได้บรรจงนะคะวางแผนในการสอนเนื้อหาวิชาต่างๆแล้วนะคะกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็จัดกันอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้เด็กได้เรียนรู้ได้นำความรู้ของตัวเองมาใช้ในการ ในประสบการณ์จริงนะคะในรูปแบบของกิจกรรมนะคะของน้องอนุบาลเองนะคะก็จะเห็นว่าเรามีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะที่เพิ่งผ่านไปนี้ก็คือกิจกรรมงานศิลปะนะคะซึ่งเด็กๆก็สนุกสนานกันมากมายเลยนะคะแล้วก็พี่ประถมเองนะคะทุกในทุกระดับชั้นเกือบจะเกือบจะครบหกระดับชั้นแล้วนะคะที่เขาได้ทำโครงงานกันนะคะซึ่งมันก็เป็น ส่วนหนึ่งนะคะในการที่เขาจะได้พัฒนาทักษะ อี เอฟ ของเขานะคะหลังจากที่เขาได้ฝึกนะคะมาตลอดทั้งในห้องเรียนแล้วก็ในกิจกรรมต่างๆนอกห้องเรียนด้วยนะคะก็หวังว่า เดี๋ยวพอปิดเทอมนี้ไปนะคะท่านก็จะได้เห็นผลการประเมินนะคะของเด็กๆนะคะก็ นอกจากนั้นนะคะช่วงนี้เนี่ยคุณนุชก็ ต้องขออภัยจริงๆที่เรายังคงต้องคงมาตรการนะคะในการ ดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยของเด็กๆนะคะโดยยังคงยึดมาตรการของของโควิด สิบเก้า ที่เราได้ปฏิบัติการตั้งแต่ต้นเทอมนะคะจะเห็นว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าในประเทศไทยของเองนะคะอัตราการติดเชื้อจะต่ำมากๆอยู่นะคะแต่ประเทศรอบๆเราเนี่ยนะคะโดยเฉพาะในประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ในยุโรปอเมริกาเองเนี่ยการติดเชื้อก็ยัง มากมายมหาศาลอยู่จริงๆนะคะจนจนอย่างประเทศ ฝรั่งเศสอังกฤษเองอิตาลีเยอรมันเนี่ยเขาต้องปิดประเทศเป็นครั้งที่สองอีกแล้วนะคะเราก็ยังโชคดีที่เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยให้ความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมเลยนะคะในเรื่องของการป้องกันเชื้อไวรัสนะคะโควิด สิบเก้า นี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเตือนไว้ว่าพวกเรานะคะปิดเทอมนี้นะคะเราปิดกันไปสองอาทิตย์การ์ดอย่าเพิ่งตกนะคะต้องระมัดระวังด้วยและยิ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะน้องอนุบาลเนี่ยก็มี โรคไข้ อาร์ เอส วี อาร์ เอส วี นะคะที่กำลังแพร่ระบาดอยู่นะคะก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะคะอย่าลืม ให้ลูกๆทุกๆคนในบ้านนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็ใส่แมสไว้นะคะเมื่อจำเป็นเวลาออกไปข้างนอกหรือว่าที่จะต้องพบปะกับผู้คนนะคะการ์ดเราต้องห้ามตกเลยทีเดียวนะคะ พอสิ้นเทอมที่หนึ่งนะคะเริ่มเทอมที่สองผู้ปกครองคงจะสอบถามเรื่องการชำระค่าเทอมนะคะเราจะใช้มาตรการเดียวกับเทอมที่หนึ่งเลยนะคะก็คือถ้าท่านผู้ใดเนี่ยสามารถที่จะชำระค่าเทอมได้ทั้งหมดเลยนะคะคุณนุชก็ ขอความร่วมมือด้วยนะคะเพราะว่าทางโรงเรียนเองเนี่ยเราก็ต้องใช้จ่ายทุกอย่างปกติเหมือนเดิมหมดเลยนะคะก็ถ้าท่านใดที่สามารถที่จะชำระค่าเทอมทั้งหมดได้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแต่ถ้าท่านใดเนี่ยที่ยังไม่สะดวกที่จะทำอย่างนั้นนะคะเราก็ใช้นโยบายเช่นเดียวกับเทอมที่หนึ่งนะคะแบ่งการชำระออกเป็นสามครั้งนะคะคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ให้ข้อมูลนะคะวิธีการชำระค่าเทอมให้อีกครั้งหนึ่งใน ไลน์ Official ของเรานะคะแล้วก็ซึ่งจริงๆต้องขอขอบคุณผู้ปกครองหลายๆท่านเลยนะคะที่พอมีอะไรเนี่ยก็ติดต่อเข้าไปในมาใน ไลน์ Official ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถทราบข้อมูลแล้วก็สามารถให้คำตอบกับท่านผู้ปกครองได้อย่างรวดเร็วนะคะถือว่าเป็นการสื่อสารเป็นช่องทางการสื่อสารที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณนุชเองเนี่ยก็อ่านใน ไลน์ Official แทบจะทุกๆทุกๆ message เลยที่เข้ามานะคะ พอ อีกเรื่องหนึ่งที่คุณนุชอยากจะเรียนให้คุณผู้ปกครองทราบนะคะก็คือว่านโยบายของเรานะคะที่เราจะสร้างนิสัยนะคะในรูปการรู้จักอนุรักษ์นะคะสภาพแวดล้อมนะคะการให้ความร่วมมือนะคะการดูแลรักโลกของเรานะคะให้โดยเฉพาะลดในเรื่องของมลพิษโดยเฉพาะลดในเรื่องของขยะนะคะซึ่งโครงการที่เราทำมานะคะต่อเนื่องมาสองปีแล้วเนี่ยก็คือกินหมดลดขยะเด็กๆเนี่ยก็ได้ให้ความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมเลยนะคะก็คือรับประทานอาหารให้หมดกันให้เหลือเศษอาหารให้น้อยที่สุดนะคะแล้วก็ให้พยายามสร้างรู้จักที่จะพยายามสร้างขยะให้น้อยที่สุดนะคะโดยที่เราเนี่ยนอกจากแค่กิจกรรมที่ทำในโรงเรียนแล้วนะคะอย่างกิจกรรม อื่นๆอีกเนี่ยเช่นการออกไปทัศนศึกษาเนี่ยเราก็จะพยายามเอานโยบายตรงนี้เนี่ยในเรื่องเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมมาใช้นะคะเพราะฉะนั้นในบางสถานที่ที่เราไปได้นะคะโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้รถเราก็จะใช้รถไฟฟ้าไปกันนะคะซึ่งก็ จะเป็นการสอนเด็กๆนะคะให้เข้าใจถึงความสำคัญนะคะของที่เขาจะสามารถมีส่วนร่วมในการลดมลพิษมลภาวะทางอากาศโดยใช้รถยนต์ได้นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการตรงนั้นนะคะแล้วก็จะขอฝากท่านผู้ปกครองด้วยนะคะว่าถ้าช่วงช่วงปิดเทอมนี้การไปเที่ยวหรือไปอะไรนะคะก็ถ้าเราจะสามารถช่วยในเรื่องของการอนุรักษ์การดูแลสิ่งแวดล้อมของบ้านเมืองเราของโลกเราได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะอีกเรื่องนึงที่เราได้พยายามสอนให้กับลูกๆของเรามากๆเลยก็คือการ มีมารยาททางสังคมนะคะซึ่งเราก็ได้สอนเขาถึงวิธีการเล่นด้วยกันนะคะให้ว่าเป็นอย่างไรบ้างการเจอผู้ใหญ่เป็นยังไงมารยาททางสังคมคืออะไรทำอย่างไรได้บ้างนะคะเราก็จะพยายามจัดสภาพแวดล้อมจัดการเรียนรู้นะคะที่จะเสริมสร้างให้เขา มีมารยาททางสังคมที่ดีด้วยนะคะก็หวังว่านะคะหนึ่งเทอมที่ผ่านมานี้นั้นท่านผู้ปกครองจะ เห็นพัฒนาการของลูกอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็มีความสุขแล้วก็พึงพอใจกับพัฒนาการของลูกและถ้าท่านมีข้อคำถามมีข้อสงสัยหรือมีข้อเสนอแนะอะไรนะคะคุณนุชขอฝากอีกครั้งหนึ่งว่าท่านสามารถนะคะติดต่อเข้ามาใน ไลน์ Official ได้เลยหรือถ้าต้องการที่อยากจะพบคุณครูท่านใดเนี่ยโทรก็มานัดได้นะคะแล้วก็ทางโรงเรียนเราก็จะพยายาม อำนวยความสะดวกท่านผู้ปกครองให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าการร่วมมือกันนะคะระหว่างบ้านโรงเรียนถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะมีอะไรเนี่ยเราต้องเข้ามาพูดคุยกันนะคะการสื่อสารนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆซึ่งครูนุชเองในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญและได้บอกคุณครูเสมอว่าเรามีอะไรปุ๊บเนี่ยเราต้องพูดคุยกับผู้ปกครองเพราะว่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เราต้องทำเพื่อพัฒนาการที่ดีที่สุดสำหรับเด็กค่ะก็เดี๋ยวเราพบกันอีกทีนึงนะคะตอนเปิดเทอมเทอมสองในวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะสวัสดีค่ะ